สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง First Play ครับ ปีนี้เป็นปีที่มีเกมฟอร์มใหญ่ระดับ Triple A ออกมาให้เราได้เล่นกันอย่างต่อเนื่อง แต่เพื่อนๆพอจะรู้สึกเหมือนกับผมไหม ว่าหลายๆเกมที่ออกมามันดันแย่ไม่เป็นไปอย่างที่เราหวัง บางทีถึงเกมจะสนุกก็จริง แต่ด้วยการที่ Optimize มาไม่ดีทำให้มีปัญหาจุกจิกทั้งเรื่องของประสิทธิภาพและก็บั๊กมากมายทำออกมาแล้วเนี่ยเรายังต้องรอผู้พัฒนาแก้ patch กันอีก คือมันกลายเป็นข้อที่ต้องกังวลกันแล้วครับ ว่าต่อไปจะซื้อเกมมาเล่นทั้งทีเนี่ยเราต้องทำใจที่ต้องเจออะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าเกมที่ออกมาจะแย่ทั้งหมด เพียงแต่ถ้ามองย้อนกลับไปแล้วสัดส่วนปริมาณของของที่ไม่ดีมันดันมากกว่าของดี วันนี้ผมเลยอยากลองมาสรุปว่าตั้งแต่เปิดปีมาเนี่ยเราเจอกับเกมใหญ่ๆที่จ่ายแพงและดันมีแต่ปัญหากันมาแล้วกี่เกม มีเกมอะไร และในเกมพวกนั้นเราต้องพบเจอกับอะไรบ้าง เปิดมามกราคมเราก็ได้เจอกับ Forspoken ผลงานจาก Luminous Studio ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง Final Fantasy สิบห้า ที่อย่างน้อยพอเราได้ยินชื่อของ Final Fantasy กับผู้จัดจำหน่ายอย่าง Square Enix เนี่ยก็น่าจะการันตีให้เราสบายใจได้ในระดับหนึ่ง อีกทั้งจากตัวอย่าง gameplay ข้อมูลหรือว่าการโปรโมทที่ปล่อยออกมายังแลดูน่าสนใจมากๆ โลก Open World ที่มีกิจกรรมหลากหลาย ตัวเกมเป็นแอคชั่น อาร์ พี จี ใช้เวทมนต์ การต่อสู้แลดูสะใจตูมตาม พุ่งด้วยเรื่องเข้มๆ แถมการที่ Sony เขาดึงออกมาเป็น Exclusive บนเครื่องตัวเองเนี่ยทำให้เกมนี้ดูแล้วไม่น่าพลาด แต่พอรีวิวออกมาเหมือนคนที่กำลังนอนฝันดีๆดันถูกปลุกให้ตื่น คือคะแนนสื่อมันไม่ถึงกับแย่ไปเลยนะครับ เพียงแต่อยู่ระดับกลางๆเท่านั้น ซึ่งมันไม่พอสำหรับเกมใหญ่ที่ลงทุนสูงขนาดนี้ ส่วนทางฝั่งผู้เล่นนั้นยังให้แย่ยิ่งกว่าเข้าไปอีก ปัญหานั้นมีตั้งแต่เนื้อเรื่องที่ไม่น่าติดตาม ตัวละครที่ขาดเสน่ห์ บทสนทนาระหว่างตัวเอกกับกำไลคู่ใจที่น่ารำคาญ ศัตรูที่ขาดความหลากหลาย กราฟิกที่ดูตกยุค ชนิดที่ว่า Final Fantasy สิบห้า ซึ่งใช้ engine เดียวกันเนี่ย แถมออกมาก่อนหน้าถึง หก ปียังดูดีกว่า รวมไปถึงส่วนหลักที่ควรจะทำให้เกมมันน่าเล่นกลับกลายเป็นแย่ซะอย่างนั้น อย่างการที่มันเป็น Open World เนี่ย แต่โลกที่ดีไซน์ออกมาดันดูว่างเปล่า กิจกรรมที่ให้ทำก็ซ้ำๆจำเจ ถึงจะมีส่วนดีอยู่บ้างเรื่องของการ parkour ในการเดินทางที่ลื่นไหล การต่อสู้ด้วยเวทมนต์ที่ดูอลังการ แต่ก็ไม่สามารถกลบส่วนแย่ทั้งหมดของมันได้เลยครับ ทาง Square Enix ถึงขั้นรายงานต่อผู้ถือหุ้น ว่ากำไรสุทธิในไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะติดลบ นั่นเป็นเพราะว่ายอดขายของ Forspoken ไม่เป็นไปตามเป้า เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่า Hogwarts Legacy มาอยู่ใน list นี้ได้ยังไงนะครับ ตัวเกมได้คะแนนจากสื่ออย่างท่วมท้น เป็นไปในทางเดียวกันกับผู้เล่นที่ชอบเกมนี้เอามากๆ แถมยอดขายยังถล่มทลายชนิดที่เรียกได้ว่าผู้จัดจำหน่ายอย่าง Warner Brothers Game เนี่ยรวยเละไปเลย ตัวผมเองก็ชอบเกมนี้นะครับ เนื้อหาดีเล่นสนุก การต่อสู้เพลิดเพลินเอามากๆ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ ตั้งแต่บักประปรายที่ทำให้เราไม่สามารถเดิน quest ไปต่อได้ ต้องออกเกมและเข้าใหม่ หรือบางคนก็คา quest ไว้แบบนั้น ประสิทธิภาพที่ Optimize มาค่อนข้างแย่ ทั้ง frame rate ที่ drop เป็นบางช่วง ทำให้เกมมันหน่วง และก็การโหลด texture ไม่ทันเนี่ยทำให้ภาพมันออกมาดูแปลกๆ รวมไปถึง Quality of Life ที่ไม่ดี การเข้าออกเมนูต่างๆหลายขั้นหลายตอน แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมจับเข้ามารวมอยู่ในคลิปนี้ด้วย ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพนี่แหละครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เกิดข้อสงสัยต่อระบบการป้องกันการ crack อย่าง Denuvo ที่เกมนี้ใช้อยู่ Hogwarts Legacy ถูก crack ออกมาได้ไม่นานน่าจะประมาณ สอง อาทิตย์หลังจากเกมออก ซึ่งในตอนนั้นตัวเกมยังไม่มี patch แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังจากทางผู้พัฒนา แต่แล้วก็ดันมีคนเอาไปทดสอบประสิทธิภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของแท้กับตัว crack ซึ่งผลที่ออกมาผมว่าหลายๆคนที่สนับสนุนของแท้น่าจะใจแป้วกันเลยครับ frame rate ในหลาย ๆ ช่วงดีขึ้นทันตาเห็น การโหลด texture ต่าง ๆ ดีขึ้น นี่ยังเป็นที่มาที่ผมขอเอา Hogwarts Legacy เข้ามาอยู่ใน list เกมใหญ่เจ้าปัญหาอันนี้ด้วยครับ คือเราซื้อของแท้กันแล้วแต่ดันได้เล่นเกมประสิทธิภาพห่วยกว่าตัว crack แถมเหตุการณ์นี้ยังช่วยยืนยันว่าไอ้เจ้าตัวป้องกันการเล่นเถื่อน Denuvo นั้นเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆ Wild Hearts เป็นอีกเกมที่เปิดตัวออกมาดูดีมีศักยภาพเอามากๆ และผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟน Monster Hunter ต้องแอบเหล่มันบ้าง รวมถึงตัวผมด้วยคนหนึ่งครับ ยิ่งคุณภาพของภาค Rise ที่ drop ลงจากภาค World การมีอยู่ของ Wild Hearts ผมถือว่าเป็นข้อดีนะ ถ้าเกมมันออกมาเจ๋งจนเป็นคู่แข่งได้เนี่ย ก็จะผลักดันให้ Monster Hunter มันดียิ่งขึ้นไปอีก ธีมซามูไรญี่ปุ่นที่ดูน่าเล่น เกมโนะสัตว์ประหลาดที่ต้องเจอขนาดยักษ์ กราฟิกที่ดูสวยงาม ลูกเล่นของอุปกรณ์คาราคุริที่เปลี่ยนร่างได้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ รวมไปถึง co-op ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้รวมแล้ว สาม คน แถมจุดเด่นใหญ่ๆตรงที่มันไม่จำกัดเครื่อง เป็นเกมที่เราสามารถ cross platform กับเพื่อนได้ ผมยังเซ็งมอนฮันอยู่ตรงที่ไม่มี cross platform นี่แหละครับ จะรวมตัวกันได้ต้องไปทางเดียวกันหมด คะแนนรีวิวจากสื่อก็ออกมาเยี่ยม เพียงแต่เมื่อผู้เล่นได้ลองกันจริงๆเนี่ยบน Steam ต่างก็เข้าไปถล่มกันยับ หลักๆที่คนพูดถึงกันก็ไม่พ้นเรื่องของประสิทธิภาพ ที่ถึงแม้จะมีเครื่องผ่านเกณฑ์ recommend ก็ไม่สามารถเล่นแบบลื่นไหลได้ หรือถึงแม้จะมีสเปคขั้นสุดก็ทำไม่ได้อยู่ดี แถมสิ่งที่ยังสุมไฟให้รุนแรงมากขึ้นคือการที่ผู้พัฒนาออกมาประกาศ ว่าจะออก patch มาแก้ไขประสิทธิภาพภายในอาทิตย์หน้า คือแบบว่าถ้าจะเป็นแบบนั้นทำไมไม่ทำให้มันดีก่อนแล้วค่อยปล่อยเกมออกมาขายกันล่ะครับ ปัจจุบันตัวเกมมีการแก้ไขมาแล้วหลายรอบ สถานการณ์ค่อนข้างดีขึ้น แถมยังมีประกาศจากทาง อี เอ ด้วยว่า ดี แอล ซี ต่อๆไปที่ออกมานี่จะไม่มีการเก็บตังค์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยครับ เพียงแต่เท่าที่ตามดูหลายๆคนเองก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของประสิทธิภาพอยู่ไม่หาย Wo Long Fallen Dynasty อีกหนึ่งเกมของผู้พัฒนา Koei Tecmo ที่ออกมาหลังจาก Wild Hearts ไม่นาน Wild Hearts นั้น Koei Tecmo ทำแต่ อี เอ ขาย ส่วน Wo Long นั้นทั้งทำทั้งขายเอง และมันก็ประสบปัญหาในทางเดียวกันกับ Wild Hearts เลยครับ เอาจริงๆตัวเกมถือว่าอยู่ในมือของผู้พัฒนาเกมแนวนี้มาแล้วอย่าง Nioh ทั้งสองภาค ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเสียด้วย มารอบนี้เปลี่ยนธีมเป็นเรื่องราวของสามก๊ก ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะดึงดูดให้ใครที่ชอบหันมามองกันพอสมควร และก็สไตล์ Souls-like ที่ได้รับความนิยม ดึงเอาสิ่งที่เคยทำและดีอยู่แล้วมาใส่ แถมยังเอาส่วนประกอบของเกมค่ายอื่นอย่าง Sekiro Shadows Die Twice มาเพิ่มเติม ทำให้ดูแล้วน่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เพียงแต่ loop นรกยังวนเวียนกลับมา ปัญหาเริ่มตั้งแต่ทำตัวละครเสร็จแล้วจะเข้าเกม หลายคนเจอกับจอดำ บางคนเกมเด้งออก เข้าใหม่ทำตัวละครใหม่อาการก็ยังอยู่ ต้องแก้ปัญหาด้วยการไปโหลด codec วี พี เก้า ผ่านทาง Microsoft Store ผมถามจริงๆว่าใครมันจะไปรู้ และผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหานี้ ทั้งๆที่มาเริ่มเล่นหลังจากที่ patch ไปแล้วหลายรอบ มันไม่น่าจะใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไหมครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องของการ control ที่สาย พี ซี หลายคนยังคงใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเล่นอยู่ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยเข้าขั้นแย่ เสียงของเกมที่ขาดหายสำหรับการ์ด sound บางตัว แต่ที่หนักๆก็คงเป็นเรื่องของประสิทธิภาพที่ทุกคนเจอเหมือนกันหมด ภาพหน่วงไม่พอแถมยังเกิด stuttering อาการเกมหยุดสั้นๆในช่วงเสี้ยวเวลา ซึ่งอาการนี้สำหรับเกมนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วทำให้ประสบการณ์การเล่นนั้นเปลี่ยนไปเลยครับ เพราะว่าตัวเกมมี mechanic การปัดป้องหรือว่าการหลบที่ต้องอาศัยความแม่นยำเอามากๆ เรื่องอื่นๆก็มีประปราย อย่างบางคนรู้สึกว่ากราฟิกมันตกยุค ซึ่งผมเองก็ค่อนข้างเห็นด้วย และก็การออกแบบฉากที่แบบมันไม่ได้ดึงดูดหรือว่าดูดีเท่าไหร่ แถมยังมีรายการแปลกๆที่ผมจำได้แม่นๆนะครับ แต่มีคนเจอว่าถ้าปรับโหมดกราฟิกเป็น frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย พร้อมทั้งใช้ Variable Refresh Rate แล้วจะทำให้ภาพในเกมมันช้าลงมาก สถานะของเกมในตอนนี้เท่าที่ผมลองก็คือเรื่องของการหน่วงแล้วก็ stutter เนี่ยมันโอเคแล้ว เพียงแต่ต้องอาศัยการล็อก frame rate ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็เปิด VSync ไปด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนอื่นเป็นยังไงกันบ้าง The Last of Us Part วัน เวอร์ชัน พี ซี น่าจะเป็นประสบการณ์ตัวอย่างที่ผู้เล่นซึ่งสนับสนุนของแท้ไม่ควรจะพบเจอเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ความสุดยอดของตัวเกมเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดถึงให้มากความ เพราะก่อนจะมาลง พี ซี จำนวนที่ขายบน PlayStation สามารถทำได้ถึง สิบเจ็ด ล้านก๊อปปี้ เพียงแต่ในวันแรกที่มันออกวางจำหน่ายเนี่ยก็เต็มไปด้วยเสียงก่นด่าจากผู้เล่นอย่างพร้อมเพรียง frame rate drop อย่างน่าเกลียด ต่อให้สเปค พี ซี ขั้นสุด ทั่วทั้งตัวเกมเต็มไปด้วยปัญหากราฟิก texture คุณภาพแย่ artifact แปลกๆทั่วทั้งฉาก glitch ทรงผมหรือว่าคิ้วของตัวละครที่จับตัวกันเป็นก้อน รวมไปถึงหลายๆครั้งที่ เอ็น พี ซี มีพฤติกรรมแปลกๆวาร์ปไปมา นั่นยังไม่รวมถึงเกม crash อยู่บ่อยๆ การโหลด shader ที่ใช้เวลานานมาก ปัญหาเรื่องของเสียง และก็อีกมากมายที่คงพูดได้ไม่หมด สิ่งที่น่าเจ็บใจสำหรับคนที่ซื้อของแท้คือการที่มันถูก crack แถมทีมที่ทำดันใส่ mod แก้ไขเรื่องประสิทธิภาพมาให้พร้อมสรรพ ทั้งแก้เรื่องเกมเด้งออก การโหลด shader เร็วขึ้น ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ส่วนทาง Naughty Dog ผู้พัฒนาได้แค่ออกมาบอกว่าจะพยายามแก้ไขปัญหานั้นอย่างเร็วที่สุด คือเดี๋ยวก่อนนะครับ คนที่เขาทำ mod นี่ยังสามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้รวดเร็วกว่าคุณอีก การถกเถียงยิ่งทวีความร้อนแรงเมื่อมีคนค้นพบ ว่าตัวเกมนั้นได้รับการ port โดยทีมงาน Iron Galaxy ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการ port เกม Batman Arkham Knight ซึ่งเคยได้รับเสียงตอบรับอันย่ำแย่มาก่อนหน้า ถึงขั้นที่ตัวเกมถูกถอดออกจาก Steam เพื่อแก้ไขให้ดี ก่อนจะกลับมาขายใหม่ เหตุการณ์ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อหนึ่งในทีมงานของผู้พัฒนาได้ออกมาบอกบน Twitter ว่าพวกเขาไม่ได้ทำงานกันชุ่ยๆ แต่เพราะการ port เกมลงบน พี ซี เป็นงานที่ยากจริงๆ เราต้องคอยทำเกมเพื่อรองรับการผสมผสานของอุปกรณ์ที่เป็นไปได้มากกว่า เก้าร้อย แบบ นั่นทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็โหมขึ้นมาอีกครั้ง เพราะหลายเกมก่อนหน้าอย่าง God of War ก็สามารถ port มาได้อย่างดีจนได้รับคำชมทั่วหน้า หรือถ้าจะอ้างถึงเรื่องที่ต้องทำเกมเพื่อรองรับอุปกรณ์ พี ซี หลายแบบ ก็ให้ดูตัวอย่างของ Atomic Heart ที่มาจากสตูดิโอเล็กๆ แต่ก็ทำออกมาได้แบบไม่มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพเลย เอาเป็นว่าเราจบเรื่องของ The Last of Us ไว้แค่นี้ดีกว่าครับ จนถึงตอนนี้เห็นมี patch แก้ไขกันออกมาอย่างต่อเนื่อง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า status ของตัวเกมเป็นไงกันแล้วบ้าง เพื่อนๆคนไหนเจอประสบการณ์จริงแวะมาเล่ากันบ้างนะครับ Star Wars Jedi Survivor ตั้งแต่ที่ประกาศเปิดตัวถือว่าเป็นเกมที่น่าจะคาดหวังได้พอสมควร เพราะความสำเร็จจากภาคแรกที่ทำมาตรฐานเอาไว้ดีมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะแปะยี่ห้อ อี เอ อยู่ก็เถอะ โดยความที่มันเป็น Star Wars เนี่ยทำให้ดึงดูดแฟนๆซีรีส์นี้ได้อยู่แล้ว เนื้อเรื่องที่น่าจะเข้มข้น ผนวกเข้ากับ gameplay สไตล์ Souls-like บวกเข้ากับลูกเล่นทั้งการใช้ดาบ lightsaber หลายๆแบบ พลัง Force ที่มีหลากหลาย เพิ่มเติมเข้าไปด้วยแผนที่ที่เราสำรวจขนาดใหญ่ และก็การปรับแต่งตัวละครที่มีมากขึ้น เห็นแล้วตื่นเต้นแทบรอที่จะเล่นไม่ไหวเลยครับ ยิ่งก่อนเกมออกสำนักรีวิวต่างๆให้คะแนนของตัวเกมกันแบบท่วมท้น ชนิดที่เรียกได้ว่าไม่น่าพลาด แต่พอเกมออกเท่านั้นเนี่ย เสียงจากทางฝั่งผู้เล่นกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่ว่าเกมมันไม่สนุก มันสนุกมากๆ สานต่อจากภาคที่แล้วได้อย่างลงตัว เป็นไปตามที่นักวิจารณ์บอก เพียงแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมพวกเขาไม่เอาเรื่องเดิมๆที่เกิดกับผู้เล่นมาใส่รวมเข้าไปกับคะแนนด้วย นั่นก็คือเรื่องของประสิทธิภาพ แต่ก็มีสื่อของไทยเจ้าหนึ่งอย่าง Gaming Dose ที่ผมต้องขอชมว่าเขาวิจารณ์เรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาดีครับ ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้เล่นอย่างเรามากๆ กลับมาต่อกันที่ความยับ ทางช่อง Digital Foundry ที่เขาคอยทดสอบประสิทธิภาพของเกมที่ออกใหม่มาตลอด ถึงขั้นจั่วหัวคลิปเกี่ยวกับ Jedi Survivor ไว้ว่า เกมระดับ Triple A ที่ถูก port มาได้แย่ที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค บวกกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เจอกับอาการกระตุกอยู่ตลอด เกิด Artifact ประปรายตามฉากต่างๆ frame rate drop ไม่ถึง หกสิบ เอฟ พี เอส ในหลายๆแห่ง ทั้งๆที่เราเปิด เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ ช่วย และก็ไอ้เจ้า เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ เนี่ย ก็เป็นตัวที่ทำให้ภาพบางส่วนมันดูฟุ้งๆแตกๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต่อให้ปรับ detail ต่างๆเป็นขั้นต่ำก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้น ในคลิปนั้นยังให้ข้อมูลที่บอกว่าตัวเกมดึงทรัพยากรของเครื่องคอมมาใช้แบบไม่เต็มที่ ทั้งในส่วนของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ที่เอามาใช้น้อยมากเกินไป แถมเขายังเจอกับปัญหา ดี อาร์ เอ็ม Protection หรือเรื่องของการป้องกันการ crack นี่แหละครับ ด้วยความที่เป็นช่องทดสอบเกมเนี่ยทำให้ต้องมีการสลับเครื่องคอมไปมาเพื่อทดลองอยู่ตลอด คุณอเล็กซานเดอร์หนึ่งในทีมงานของช่องถึงขั้นออกมาเล่าใน Twitter ว่าแค่การเปลี่ยนเล่นเกมไปมาระหว่าง สอง พี ซี ทำให้เจอกับข้อความที่บอกว่าเกมนั้นถูกเล่นบนคอมหลายเครื่องมากเกินไป ในตอนนี้เท่าที่ผมเห็นบน Steam เนี่ยก็เพิ่งมี patch เล็กๆออกมาแก้ไขเท่านั้นเองครับ เราๆผู้เล่นก็ต้องรอกันต่อไปว่าจะได้รับการยกเครื่องเมื่อไหร่ มาถึงเกมสุดท้ายของเราในวันนี้กับ Redfall เกมเดินหน้ายิงแวมไพร์ผสมลูกเล่นแบบ Looter Shooter และ อาร์ พี จี แถมยังเป็น Open World บวกเข้ากับการ Co-op ได้กับเพื่อนอีก สี่ คน เรียกได้ว่าแค่ฟังจากคอนเซปต์ก็น่าสนใจแล้วนะครับ อีกทั้งยังการันตีด้วยชื่อเสียงของผู้พัฒนาอย่าง Arkane Studio ทำให้น่าจะออกมาเป็นเกมดีได้ไม่ยาก แต่แล้วมันก็เป็นอีกเกมที่ออกมายับชนิดที่ว่าพร้อมใจกันมาทั้งคะแนนจากสื่อแล้วก็รวมไปถึงผู้เล่นเอง ผมขอเริ่มที่ปัญหาเรื่องนึงตั้งแต่เกมยังไม่ออก เขามีการประกาศว่าตัวเกมที่ลงให้ Xbox Series นั้นจะรันได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส ซึ่ง patch แก้ไขให้วิ่งได้ หกสิบ จะตามมาทีหลัง คือเอาตรงๆกันแบบนี้เลยเหรอครับ ทำไมเขาไม่ใส่ให้มาตั้งแต่ต้น ประสิทธิภาพบน พี ซี ไม่ได้ดีนัก ตัวเกมเจอปัญหา stuttering หรือว่าการกระตุกเล็กๆอยู่ตลอดเวลา ต่อให้ใช้เครื่องระดับ High End แสงเงาแปลกๆ texture ที่ใช้เวลาโหลดนานมาก ทำให้คุณภาพของภาพที่เราเห็นลดลง แต่เท่านั้นมันกลายเป็นส่วนเล็กๆไปเลยครับ พอ Redfall มันดันเป็นเกมที่ไม่สนุก เอ ไอ ศัตรูเข้าขั้นแย่ บางครั้งมันแทบไม่โจมตีเราด้วยซ้ำ โลก Open World ที่ออกแบบมาดีมีรายละเอียดเยอะ แต่กลับว่างเปล่า ทำให้รู้สึกว่าไม่คุ้มที่จะต้องออกไปสำรวจ Side quest ตรงๆไม่มีพลิกแพลงทำให้น่าเบื่อ ถึงจะเป็น Looter Shooter อาวุธที่ loot ได้มาแต่ละครั้งแทบไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง และที่เขาบอกว่าเนื้อเรื่องแน่นๆเนี่ย แต่ระบบของการเล่าเรื่องก็ไม่ไหว Co-op ที่น่าจะเป็นจุดเด่นกลับกลายเป็นจุดอ่อน เพราะ Redfall เหมือนจะโฟกัสกับการ co-op มากเกินไป ทำให้ใครก็ตามที่อยากเล่นแบบโซโล่ในนั้นเล่นแบบไม่สะดวกอย่างรุนแรง แถมถ้าเล่นร่วมกับเพื่อนๆนะครับ เนื้อเรื่องก็ไม่พัฒนาไปพร้อมกัน เป็นแค่ host เท่านั้นที่ได้ประโยชน์ คนที่เข้าไปช่วยเนี่ยเหมือนกับเสียเวลาไปเปล่าๆ นอกจากนี้ยังมีปัญหาทางเทคนิคที่กระทบ gameplay เอามากๆ อย่างอยู่ดีๆตัวละครก็ไม่สามารถย่อตัวหรือว่าวิ่งได้ หรือไอเทมบางอย่างที่ใช้ในการผ่าน quest เนี่ยก็ไม่ spawn ออกมา แล้วก็มีบางทีที่เราไม่สามารถเปิดหน้าเมนูขึ้นมาได้ซะงั้น เรียกได้ว่าใครที่จ่ายราคาเต็มแล้วเจอแบบนี้เนี่ยน่าจะจุกกันจริงๆครับ และนี่ก็คือ เจ็ด เกมระดับ Triple A ที่เมื่อเปิดตัวออกมาแล้วทำเอาเราเราเจอกันแต่ปัญหา ยังแอบรู้สึกผิดที่เอา Hogwarts Legacy มาใส่ด้วยเลยครับ แต่ผมว่าอย่างน้อยอะไรที่เกิดขึ้นกับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม ตอนนี้เวลาจะซื้อเกมกันสักเกมเนี่ยดูเหมือนจะยากขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับ เพราะจะอาศัยการรีวิวจากสื่อก็ไม่ได้ผลทุกครั้ง อย่าง Jedi Survivor ที่คะแนนท่วมท้นเนี่ย แต่เราผู้เล่นกลับต้องมาเซ็งๆกัน บางเกมถึงมันจะลง พี ซี Game Pass เราจ่ายในราคาถูกทำให้ไม่กระทบมากเนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างของเกมที่จะทำออกมาไม่ดีสำหรับผู้พัฒนานะครับ จริงๆ แล้วก่อนจะทำคลิปนี้ผมว่าจะรอให้ผ่านเดือนหน้าไปก่อนดีไหม ด้วยความที่ยังมีเกมใหญ่ที่เล็งไว้อย่าง Diablo สี่ หรือว่า Final Fantasy สิบหก เผื่อว่ามันจะตามรอยเกมอื่นๆไปนะครับ จะได้จับรวมเข้ามาด้วยแล้วพูดทีเดียว Final สิบหก ดูแล้วไม่เท่าไหร่ แต่ความน่ากลัวอยู่ที่ Diablo สี่ ยิ่งช่วงหลังต้องยอมรับว่า Activision Blizzard เนี่ย drop ไปพอสมควร ทั้งเกมที่ทำแล้วก็รวมไปถึงข่าวคราวเสียหายๆที่ไม่สู้ดีนัก สำหรับเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้ายังมีรายการเกมดังแต่ออกมาแย่เนี่ย ไว้เดี๋ยวจะเก็บรวบรวมและสรุปมาเล่าให้ฟังกันอีก ไว้พบกันใหม่กับช่อง First Play สวัสดีครับ